ขั้นตอนแรกนะครับ ให้โหลดแอปนี้ก่อน Smart Light นี่ Smart Light นี่อันแรกเลยที่เป็นรูปบ้านสีน้ำเงินนะครับ จิ้มเข้าไปของผมโหลดแล้วเปิดแอปขึ้นมา อันนี้มันถามถึงบัญชีเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ กด Try Now กดเข้าใจแล้ว พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเรากดเพิ่มอุปกรณ์ ก่อนเราจะเข้าปุ๊บ เราแอร์เราเพิ่งซื้อมาใช่ไหมครับ ให้เราเปิดฝาก่อน จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ เปิดก่อนทีหนึ่ง เราอุณหภูมิขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเราเริ่มใช้ปุ๊บ เรายังไม่เคยเชื่อมต่อ Wi-Fi ใครเลย เราก็มาถึง รีเซ็ตก่อน กดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มที่ตรงนี้ค้างไว้ 5 วิ จะมีเสียงดังขึ้นนะครับ อันนี้คือรีเซ็ต Wi-Fi นะครับ รีเซ็ตสัญญาณ Wi-Fi ตอนนี้ก็มาที่โทรศัพท์นะครับ เรากดเลือกนี่เครื่องใช้ขนาดใหญ่ เครื่องใช้ขนาดใหญ่นี่นะครับ แล้วก็เลือกที่ตรงนี้ เครื่องปรับอากาศ Wi-Fi อันนี้แจ้งเตือนให้เราใส่รหัส Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ให้เรา ถ้าเราบ้านเรามันจะมี 2.4 กับ 5G นะครับ ให้เราเลือกเป็น 2.4G ใส่รหัสเข้าไปนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เป็น Wi-Fi 2.4G ทีนี้เนี่ยปุ๊บเราเข้ามาตรงนี้ เราก็ใส่รหัสอีกทีหนึ่งรหัสของ Wi-Fi 2.4G ของเราใส่แล้วนะครับ เราก็กดถัดไปปุ๊บเรากด confirm ข้างล่างนี้นะครับ กด next ต่อ ถ้ามันเชื่อมต่อปุ๊บขั้นตอนมันจะครบ 3 ขั้นตอน รอมันโหลด นี่นะครับ เนี่ยขั้นตอนที่ 2 แล้วขั้นตอนที่ 3 อันนี้คือครบขั้นตอนแล้วนะครับ พอครบขั้นตอนปุ๊บให้เรากดเสร็จสมบูรณ์บนมุมขวา ครบเรียบร้อย ปุ๊บนี่ มาตรงที่หน้าอุณหภูมิแล้ว อันนี้คืออุณหภูมิปัจจุบันนะครับ อุณหภูมิภายในห้อง อันนี้คืออุณหภูมิที่เราต้องเซต เรากด 28 28 28 เหมือนกัน คือควบคุมอุณหภูมิทางมือถือได้แล้วนะครับ
You. California dreaming about you.